บ้านนาพาสุขสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ พบกันกับเราสองคนอีกแล้วครับ นะ
ค่ะ มื้อนี้พ้อกันตอนแลงค่ะ ครึ้มๆ <chuckles>
ช่วงนี้ก็ สี่หามือพ้อกันเท่านึงนะครับ
จ้า
มื้อนี้คือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ เฮา สิหาแนวอยากน่ากินมากินอ่างพี่น้องคือเก่าครับ นะ
ตำสู่พี่น้องกินดีกว่าเนาะ <chuckles>
มื้อนี้เฮาสิตำอีหยัง
มื้อนี้สิตำนาง สะไบนาง กับเล็บมือนางค่ะ
ครับเนาะ
เป็นตาเผ็ดโพดบ่นี่
ครับมีเล็บมือนางนะครับแล้วก็สะไบนาง หอยสลี แกะหัวลวกมาแล้วเนาะ ครับอ่ะตำเลยบาดนี้
คิดอยากกินส้ม
มาหาลีกินอยู่โคกอยู่ป่าสองคนอีกคือเก่าครับ
บรรยากาศเป็นตาฝนตกเนาะ
ขึ้นมาแล้ว ตอนยังเว้นฮ้อนฮ้อน
ปีนี้ฟ้าฝนดีเนาะ ฝนตกแต่หัวปีแฮะ
อันนี้บักเขือส้ม
จ้า
แม่นบ่ฮะ
แม่น เขียส้มบ้านเรา
ครับเขือส้มบ้านเฮาแซ่บๆครับ ตำใส่ ตำหุ่งให้เนาะ
น้ำหลาย
สิออกส้มๆหอมๆกว่าบักเขือปกติเด้
แม่นๆแซ่บ บักเขือส้ม บักเขือเครือ เนาะ เพิ่นเอิ้น
ช่วงนี้ก็บ่ทันได้ไปหาอยากหากินคือเก่านะครับก็ หาแต่แนวมากินอ่างพี่น้องนะครับช่วงนี้ก็สี่หามื้อพ้อกันเที่ยหนึ่ง
ค่ะ
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาครับแต่ว่าแฮ่งบ่ตกจักเที่ยครับมีแต่ครึ้มมา
เป็นตาตกแรงเด้อเฒ่ามื้อนี้ <chuckles> เป็นตารำเราแรง
ในบรรยากาศ
มีน้ำบักขามนำเนาะ
นี่น้ำมะขามเนาะครับ เราต้องการน้ำหลายๆครับพอได้สดเนี่ย
ตัวนี้ อีหยังวะนี่ โอ้ยน้ำตาลตัวนี้นึกว่าเป็นผงนัว <laughs> บ่แม่นมันลงไปหลายแล้วบ่เฒ่า <laughs> เป็นหยังดอกเนาะ
มานี่
แซ่บคือเก่า
เนี่ย
ตัวนี้ของแท้ ใส่หลายแซ่บหลายตัวนี้
นี่แหละครับหม่องมันแซ่บอยู่หม้องนี้ละ
เอาตอนมาบ่ต้องดอกเนาะ
เรียงเรียง
กินได้แล้วเด้
เป็นไง
แจ๋ว
เติมน้ำปลาอีกน้อยนึง
สุดยอดได้บ่า ตอนนี้นะคะ มา ลงเลยเฮา คุเล่คุเล่เอาเลย เฮียลงนี่ซะละเนาะ
นะครับแบบนี้ เฮาก็บ่ตำคักเนาะเฮาสิโคเลเอาก็พอ
ป๊าดเต็มครกเลยเท้า
ขนาดบ่ทันใส่หอย เอาบาดนี้โคเลเฮาบาด โอเคครับ
สีคือเป็นตาจวดแท้เท้า <laughs>
โอ้สีสันสุดยอดครับ
เจ้าสิชิมบ่ เจ้าสิชิมบ่
ชิมจักหน่อยนะ
ให้ชิมแต่น้ำ
แต่น้ำบ่ เอาน้ำกับน้ำ
นัวบ่ นัวบ่ใส่หยังอีกบ่
ได้การแล้วได้การแล้วโอ้สุดยอดเลย
ใส่หอมก่อน
อ่ะบัดนี้หอมปู
สิได้กินบ่น้อพี่น้องเอ้ย ฝนคือครึ้มมาแล้วบาดนี้ <laughs> นะกินแบบฟ้าวแบบฟังไปเลยเฮา
อ่ะให้พี่น้องเบิ่งฟ้าก่อนเป็นครึมๆมาแล้วครับ <laughs>
<laughs> รู้สึกว่างานจะเข้าเฮาละ มาบาดนี้ จัดจานเลยเฮาเฒ่า จัดจานเลย
เอาบักหอยเด้ใส่ลงไปได้ไหม
บักหอยจั่งคนเอาก็ได้
บ่
จ้า
คนที่หลังบ่
จ้าเดี๋ยวเอาใส่เลยก็ได้อะถ้าเพิ่นอยากใส่เลยก็ใส่เลย
อ๋อ ได้ ได้เลยไปเลย นี่ละ
ของมัก
ของมาข่อย
ของมักเพิ่นคักหลายบ่ใส่ให้ก็เรียกร้อง หือ มาจัดจานเลยเฮาบัด
ไปครับ รอจัดจานกันครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับ
ฝุ่งออกข้างนอก ไก่บ่ทันตาย เดี๋ยวเด้อน้ำสิไหล
ครับ สวดจุ่มกลุ่มครับ
บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
ครับผม
บรรยากาศครึมๆค่ะเป็นตะฝนตกแห้งข้างหลังเนาะ แต่ว่าในหันเห็นแต่คู่สา <laughs> ค่ะมื้อนี้มาแซ่บๆน้ำกันค่ะพี่น้องตำสะไบนางเนาะค่ะใส่เล็บมือนางแล้วก็
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่เนาะค่ะ ห้อยเม็ดกระถินค่ะ
มีเล็บมือนางโอ้ย
ผักเฮามีแต่บักแตงค่ะ
แตง
กินง่ายๆเนาะค่ะ มาค่ะบ่เว้าหลายย้ายห่างลุยเลยเฮา
ลุยครับ
มาค่ะพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันค่ะ เอ้ย
ครับพี่น้อง
ชิมล่างกันเด้อ ป้าพี่น้องได้ยินเสียงฝ่าห้องบ่ค่ะ ฝ่าฝนเป็นใจแห้ง
มาจังสิตลอดครับแต่ว่าแห่งบ่ตกอ้อมไปทางข้าง มันตกก็ตกแห้งอีเดียจนได้ไต่อึ่ง
บ้าเถา อันบักใหญ่เลย
สุดยอดเลย
เล็บมือนางค่ะอวบๆขาวๆเลยค่ะ
บอกดัง
มันใหญ่แห้งค่ะพี่น้อง ใบไม้ ขูลงมาใส่น้ำ ยำใส่กันไปเลยเนาะค่ะเนาะ
บรรยากาศ
แต่ว่าฝ่าฝนไม้แนวนี้อันตรายแน่เนาะคือเร็วๆค่ะ อุ้ย <laughs> อยากกิน <laughs> กลางเว็นฮ้อนแห้งค่ะ เอาแห้งเนาะ ป๊าดจวดแห้งเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย
เล็บมือนางกับสะไบนางอันนี้เฮา ซื้อมาจากตลาดแล้วก็เอามาลวกอีกเนาะรอบนึง
ค่ะลวก
สะอาดปลอดภัยครับ
อ๋อ
งานอยู่ค่าผิวมาก กรอบดีครับเนาะ
ข้าวแลงเฮานี่คือสิแล้วแล้วล่ะเนาะเขาเนาะ
แล้วเลย กินอย่างนี้แล้วเลย
เดี๋ยวเหยื่อเลยจ้า
สดน้ำ
แซ่บบ่เฒ่า
แซ่บอยู่ ครับโอ้ย
ผักกฐินนี่โรยนี่ก็แซ่บเนาะ พี่สุนทรเพิ่นว่าเพิ่นอยากกิน อยากเห็นเรากินตำซั่ว โรยเม็ดกฐินเพิ่นว่า <laughs> แนวมักเพิ่นล่ะคือ <laughs> กินตำสะไบนางโรยเม็ดกฐินไปก่อนเนาะค่ะ <laughs> อืม อืม
คำยังไงสะใจครับ สุดยอดเลย
ระวังยำลิ้นเจ้าของเด้
<laughs> ข่อยยังยำไว้อยู่
ป๊าด
อืม
เต็มปากอันเนี้ย
อืม
พี่น้องสิได้ยิน <laughs> พี่น้องสิได้ยินเสียงลมรบกวนบ่นี่ฮะ <laughs> กินไปนำ งาใหม่ก็หล่นลงมานำค่ะบ่เป็นหยังเนาะว่าแต่อย่าหักลงมาเนาะคันโค่นลงมานี่ <laughs> เรื่องใหญ่เลยได้เฮาเนี่ย
แล่นไผแล่นมันเนาะ
<laughs> ตัวไผตัวมันแล้วบ่
อืม
ลุยเถาลุย ไปอยู่ห้อง
เอ้า มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ยำใส่กันไปเลย <laughs> บรรยากาศดีครับ ฝนตกแนวนี้ เป็นตาไปไต่กบเนาะเนาะ
อืม
สิมีกบบ่ล่ะฮะ
มีตกบ่มีแต่ลมจังซี่
ขออนุญาตมุมมามแหน่จักหน่อยเด้อค่ะย่านฝนห่ำ
อืม อืม
ฝ่าฝนดีแต่หัวปีปานนี้ชาวไร่ชาวนาก็โอ้ยิ้มเปื่อยๆแล้วเนาะ
อืม
<laughs>
มาตรงหัวปีจังซี่ก็ ย่านมันขาดช่วงแล้ว
อืม
พอฝนขาดช่วงบัดนี้ กบออกไข่ออกฮวก ฝนขาดช่วงตายเบิด
<laughs> บ่ได้ออกแม่แพร่ลูกแล้วว่าติ มะเขือส้มนี่ส้มสมชื่อเนาะ เหมือนลมจะเริ่มสงบละ บ่ต้องยำรองเท้า
อ่ะ
ลีเลียลีเลียหลุดเลย
คำนี้คำสุดท้ายครับบัดนี้ก็สิลาพี่ลาน้องนะบัดเนาะ
<laughs> ฝนมาแล้วค่ะ <laughs> เบิดพอดีเนาะเกลี้ยงตับเลยเป็นปิลิน <laughs> เหลือแต่บักเขือเทศ <laughs> ให้เวลากลืนก่อนเนาะค่ะ <laughs> เออ บรรยากาศดีแฮะ
พุ่น
ฝ่าห้องหึมๆมาแล้วค่ะข้างหลัง
อืม อ่าเนาะสุดยอดครับ
<laughs> แซ่บหลายค่ะ
ไปมา
สมอยากแห้งเนาะค่ะ
<laughs>
ค่ะสำหรับคลิปนี้กับปูกับตำกะสิ ไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ
ครับ
บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs>